หัวล้านในผู้ชายให้แก้แบบนี้ครับ คุณต้องดูก่อนนะครับ มันแบ่งออกได้เป็นสองเฟสนะครับ เฟสแรกคือถ้าคุณหัวล้านไปแล้ว แบบว่าผมไม่ขึ้นแล้ว รากผมตรงนั้นมันตายถาวรเนี่ย วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ คุณดูที่หนังศีรษะ ถ้ามันมันมันเงาเงาวิ่งวิ่งไม่มีรูขุมขนแล้วนะแบบนั้นคุณต้องแก้ด้วยการผ่าตัดปลูกผมอย่างเดียวครับ การกินยาหรือว่าทายาไมน็อกซิดิลหรือว่าพวกฟิเนสเตอไรด์หรือแม้แต่พวกวิตามินต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถช่วยได้ แต่อีกแบบหนึ่งคือถ้ามันแบบอยู่ในภาวะร่อแร่จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ยังมีผมขึ้นอยู่ แปลว่ามันสามารถที่จะกู้บำรุงฟื้นฟูกลับมาได้ครับ มันจะสามารถทำให้เซลล์รากผมตรงนั้นเนี่ยสร้างเส้นผมใหม่ที่แข็งแรงและเส้นหนาดกดำขึ้นมาได้ทำให้ผมคุณเนี่ยหนาขึ้น มีผมเยอะขึ้นและหลีกเลี่ยงการหัวล้านได้ สิ่งที่กินแล้วช่วยทำให้เส้นผมเนี่ยเจริญเติบโตได้นะครับ ก็คือโปรตีน วิตามิน บี รวม ไบโอตินหญ้าหางม้า สังกะสีธาตุเหล็กนะครับ พวกสารสกัดจากดอกคำฝอยต่างๆเนี่ยที่ช่วยยับยั้ง ดี เอช ที แล้วก็ทำให้ผมคุณเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยคุณสามารถหารับประทานได้จากธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันหายากแล้วมันรวบรวมยากเนี่ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเรากินครบหรือเปล่านะครับ ผมได้ทำเป็นอาหารเสริมขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ Ideal H ที่ผมผลิตขึ้นมาเองวิจัยขึ้นมาเองนะครับ รวบรวมสารอาหารที่เป็นอาหารผมเป็นวิตามิน boost ผม รวบรวมไว้ ยี่สิบเอ็ด ชนิดนะครับ ที่กินแล้วจะช่วยทำให้ผมเนี่ยหนาขึ้นดกดำขึ้น ทั้งหมดเนี้ปลอดภัยเพราะว่าเป็นวิตามินไม่ใช่ยา ไม่มีผลข้างเคียง ไม่ตกค้างในร่างกาย สามารถขับออกได้ทางปัสสาวะนะครับ และพิสูจแล้วด้วยตัวผมที่กินเองและแฟนผมก็กินแม่ผมก็กินนะครับ ผมก็หนาดกดำได้แบบนี้เลยนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็ผมยาวเร็วแล้วก็หนาขึ้นนะครับ บอกเลยว่าถ้าคุณมีปัญหาหัวเกือบล้านเนี่ยคุณผู้ชายคุณต้องจัดเซ็ตคู่นี้เพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หรือถ้าใครอยากลอง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทกระปุกเดียวก่อนก็ได้นะครับ จะช่วย boost ทำให้เส้นผมของคุณเนี่ยสุขภาพดีนะครับ ผมหนาดกดำแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นมี self-esteem ขึ้น จัดแต่งทรงผมได้หลายแบบนะครับ ที่ ไลน์ แอท ครูวูดดี้ นะครับ เดี๋ยวทีมงานจะมีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ครับ